สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาจารย์โตปลาทู Woodworking Shop ในรายการ รู้ทุกเรื่องกับอาจารย์โต นะครับ ครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ในการบันทึกภาพของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือ ภาพวิดีโอนะครับ คือตัวผมเองเนี่ย ผมไปเดินทางทำงาน ในต่างจังหวัดตลอดนะครับเดินทางไปในจังหวัดต่างๆนะครับหลายจังหวัดนะ สิ่งหนึ่งที่ผมติดไปด้วยก็คืออุปกรณ์บันทึกภาพนะครับ บันทึกภาพในขณะทำงานบันทึกคลิปในขณะทำงานหรือเลิกงานก็ถ่าย เป็นลักษณะ แบบทุกทุกประเภทนะครับทั้งคาเฟ่ทั้ง วล็อกนะครับทั้งกึ่งท่องเที่ยวนะฮะ คือหลังเลิกงานเนี่ยผมจะหรือหรือตอนเช้าเนี่ยผมจะตื่นมาแล้วผมก็จะเดิน ไปชมตลาดบ้างนะครับไปชมพื้นที่บ้าง นะครับความสวยงามทีนี้ รอบนี้ไป ไปที่จังหวัดจันทบุรีไปนานนะครับไปสองสัปดาห์ นะครับ ผมมีโอกาสได้แวะกรุงเทพวันหนึ่งผมก็ไปจัดหา เลนส์ได้ตัวหนึ่งนะครับที่กรุงเทพคือ เป็นเลนส์ SONY นะครับ เอส อี แอล สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำรีวิวนะฮะแต่วันนี้เอามาให้ดูเลย นะครับอันนี้เป็น กล่องเขา นะครับ ก็เป็นเลนส์แบบ fix นะครับเลนส์ fix ก็คือ เลนส์สามสิบห้าคือเลนส์สามสิบห้าเนี่ย ถ้าในกล้อง เอ พี เอส ซี อย่างของผมนะครับผมใช้ SONY แซด วี สิบ กับ SONY เอ หกพันสาม นะครับก็เป็นกลุ่มของกล้อง ที่ใช้เซ็นเซอร์แบบ เอ พี เอส ซี เพราะฉะนั้น เวลาเราใส่เลนส์เข้าไปมันต้องคูณไป หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นเลนส์สามสิบห้าของ SONY ตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ นะตัวนี้ นะครับ เวลาเราใส่เลนส์ตัวนี้ไปแล้วเรา เราคูณตัวคูณไป หนึ่งจุดห้า นะครับ มันก็จะเท่ากับระยะอยู่ประมาณห้าสิบมิลซึ่งเป็นระยะ ยังเป็นระยะ normal อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยผม ตั้งใจจะเอาไว้ใช้งานแบบครอบคลุมเลยนะครับ สามารถติดเลนส์ตัวเดียวไปได้นะครับ แล้วก็ถ่ายได้ทุกแบบนะครับ ยกเว้นถ่าย vlog นะครับผมลองถ่าย vlog แล้วหน้าผมเต็มจอเลย อันอันนี้เลนส์สามสิบห้า จะใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ สเปคตัวนี้ที่ที่ผมซื้อมาใช้งานคือผมจะเน้นถ่ายภาพ portrait เป็นหลักนะครับ คือถ่ายภาพบุคคลนะเนาะ นะเป็นหลักวันนั้นก็จะจะเน้นตัวนี้นะครับ สาเหตุที่เลือกขนาด สามสิบห้า มิล ก็เพราะว่ามันถ่ายได้เกือบทุกแนวนะครับ ยกเว้นถ่าย vlog เท่านั้นเอง นะครับ ถ่ายใน สตูก็ได้นะครับ ถ่าย แบบ ชิวๆนะครับ ผมชอบตัวนี้นะครับอ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมมีอยู่แล้วก็คือ ตัวนี้นะครับ ขนาด ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด เหมือนกัน นะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด สิบห้า มิล นะของอันนี้เป็นเลนส์ค่ายของ SONY นะครับ นะ เดี๋ยวไอ้เลนส์สามสิบห้าผมถอด hood ให้ดู นะครับ เลนส์ก็จะเป็นแบบนี้ นะ ก็สวยงาม ส่วนไอ้เลนส์ห้าสิบ มิลเนี่ยนะครับ ตัวนี้เมื่อคูณ หนึ่งจุดห้า เข้าไปในเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี เนี่ยระยะก็จะเท่ากับประมาณ เจ็ดสิบ กว่ามิลนะครับ ซึ่งเป็นระยะ กึ่ง tele ละนะครับ ถ่าย portrait หลังละลายสวยงามมากตัวนี้นะครับ แต่ มันมีข้อจำกัดในการถ่ายในบางประเภทอย่างกรณีไปถ่ายคาเฟ่เนี่ยนะครับ นั่งโต๊ะตรงข้ามกันเนี่ย ต้องถอยนะครับ ต้องลุกแล้วต้องถอย เพราะผมจึงเลือกที่จะใช้ สามสิบห้า มิลกรณีที่ไปถ่ายกันชิวๆในร้านอาหารหรือในคาเฟ่ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เน้นถ่ายภาพ portrait โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้ว ทีนี้ ที่ผมขาดก็คือเลนส์มุมกว้าง นะเลนส์มุมกว้าง เลนส์มุมกว้างเนี่ยผมจะซื้อเลนส์แบบประเภทเลนส์ค่าย auto focus ก็เล็งๆอยู่ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ผมเล็งไปที่ Sony เอส อี แอล สิบหกมิลลิเมตรนะสิบหกมิล เอฟ หนึ่งจุดแปด auto focus นะครับเล็งเล็งไว้ตัวนึงอะราคาไม่แพงด้วยนะครับ ไม่ถึง สี่พัน นะแต่ผมสั่งเลนส์มือหมุนของ ที ที Artisan มานะครับ ก็คือตัวนี้ นะ ที ที Artisan ตัวนี้ นะ ตัวนี้เป็นเลนส์ขนาด สิบเจ็ดมิลลิเมตร เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ อ่า สิบ สิบเจ็ดมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ผมเอาไปใช้งานถ่าย vlog แล้วนะครับถ่าย ถ่ายแนวท่องเที่ยวแนว street มา ให้ชมบ้างแล้วนะครับก็โอเคอยู่นะครับแต่โฟกัสยากนิดหนึ่ง นะครับแล้วทีนี้ระหว่างที่ผม ไปที่จันทร์เนี่ยผมสั่งเลนส์มาตัวหนึ่งซึ่ง ได้มาไม่ทันไปจันทร์ส่ง มาส่งที่หลังนะครับกลับมาเพิ่งได้ลองจับเมื่อวานนี้ ก็คือเป็นเลนส์ของ Seven Artisan นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาว่ากันสำหรับ Seven Artisan ตัวนี้เป็นขนาด สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับเป็นเลนส์ fix เหมือนกันนะครับ ผมผมแกะกล่องไปแล้วเมื่อวานผมว่าจะรีวิวแบบแกะกล่องสักหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแกะแล้วก็แกะเลย นะครับ กับแพ็กเกจเข้ามาสวยงามนะครับ พอๆกับ TTartinsan นะ Seven Artisan กับ TTartinsan นี่ก็จะเป็นเลนส์ค่ายจีนที่ที่คนนิยมเล่นกันพอสมควร นะครับกล่องเขาจะเป็นลักษณะนี้ นะฮะตัวกล่อง นะครับสีขาวนะพอเปิดมาก็จะมีคู่มือแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่เลนส์นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะฮะคู่มือมา แล้วก็ แบบนี้นะฮะเป็นคู่มือ ก็จะมี มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็จะมีการเซตกล้องก่อนที่จะใช้เลนส์มือหมุนนะครับคือเราต้องเซตให้กล้องเขารู้ว่า โลกนี้ยังมีเลนส์มือหมุนอยู่นะกล้องเขาจะได้ทำงานร่วมกับเลนส์มือหมุนได้นะครับ ทีนี้ ในใน ในกล่องเนี่ยก็จะมีเลนส์อยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้นะครับใส่มาในกล่อง ดีกันชื้นนะครับ และมีฟองน้ำปิดมาแบบนี้นะครับพอเราเปิดมาเปิดกล่องมาก็จะเจอก็เอาฟองน้ำนี้ออกแล้วก็หยิบเลนส์ออกมา แบบนี้นะครับข้างในบุฟองน้ำอย่างดีนะ ผมชอบเลนส์ของ เอ่อมือหมุนของค่ายจีนก็ตรงนี้แพ็กเกจเขาทำน่ารักดี นะครับ ทีนี้ พอเอาเลนส์ออกมาเนี่ย เลนส์สามสิบห้ามิลของทีเอ่อของ Seven Artisan ตัวนี้เป็นเลนส์ที่มีขนาดหน้าเลนส์สี่สิบเก้ามิล นะครับ เอ่อ body เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ body เป็นโลหะทั้งหมดผมจะให้ดู นะ ผมลองถ่ายเมื่อเช้านี้ละนะครับ อันนี้คือหน้าเลนส์ นะครับ อันนี้ก้นเลนส์เดี๋ยว ก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้เราเปิดหน้าเลนส์สุดละ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อลักษณะของตัวเลนส์เนี่ย แหวนวงแหวนชั้นแรกเนี่ยแหวนวงนอกสุดเนี่ยจะเป็นแหวนปรับค่า รูรับแสงหรือปรับ f stop นะนะครับก็จะมีตั้งแต่ f หนึ่งจุดสี่ นะครับ f หนึ่งจุดสี่ ไปจนถึง f สิบหก นะครับ คือการหมุนเนี่ยไม่มีคลิกนะครับจะลื่นไปเรื่อยๆแต่ค่อนข้างหนืดหน่อยนะครับ วงแหวนที่วงแหวนที่วงที่สองเนี่ยเป็นตัวปรับโฟกัสซึ่งตรงเนี้ย ผมตินิดนึงว่าเขาทำร่องตื้นมานิดร่องตื้นไปนิดนึงนะครับ นะร่องกันลื่นติดตื้นไปนิดนึงนะครับก็ปรับได้ระยะ ระยะใกล้สุดนะครับก็คือสามสิบเจ็ดเซนนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ด เซนไปจนถึง infinity นะครับ ไปจนถึง infinity แล้วฝาปิด เลนส์ก็ยังเป็นโลหะนะครับยังเป็นโลหะ น่าจะเป็นอลลอยนะครับ เวลาปิดวิธีปิดก็ปิด ครอบไปเฉยๆอย่างนี้นะครับมันจะหนืดๆนิดนึงแต่ไม่หล่น นะฮะ ถ้าเทียบกับ TTartinsan TTartinsan เนี่ยจะใช้วิธีหมุนเกลียวเอานะครับ เดี๋ยวผมจะมีในตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีภาพเปรียบเทียบระหว่าง สามสิบห้า มิลตัวตัวนี้นะครับมือหมุนของของ Seven Artisan กับ สามสิบห้า มิล auto focus ของ SONY เทียบให้ดูนะครับแล้วก็จะดู bokeh ว่ามันสวยงาม แตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ พูดถึงราคาก่อนตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ สองพัน กว่าบาทแต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับถ้าประกันศูนย์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน แต่ถ้าประกันร้านก็แล้วแต่เราซื้อร้านไหนนะครับ ทีนี้บางคนถามประกันร้านกับประกันศูนย์มันต่างกันอย่างไรก็คือประกันศูนย์เนี่ยร้านเขาสั่งจากศูนย์โซนี่ประเทศไทยมาจำหน่ายนะครับทางศูนย์ก็รับประกัน นะครับส่วนประกันร้านนี่ก็น่าจะประมาณว่าร้านสั่งมาเองนะครับหรือไปหิ้วมานะครับประกันร้านก็จะถูกกว่าราคาประกันร้านเนี่ยจะถูกกว่าราคาประกันศูนย์ อยู่พอสมควรเลยก็ขึ้นอยู่ว่า เราเชื่อใจร้านหรือเราเชื่อใจศูนย์นะครับ ทีนี้ นอกจากอุปกรณ์ถ่ายรูปแล้วผม ผมไปที่บ้านบ้านผม พี่ชายผมจะชอบพูดเสมอว่าทำไมไม่ใช้ สายคล้องคอกับกล้องนะครับ ผมก็บอกว่า ลักษณะการทำงานของผมเนี่ย กล้องเนี่ยเดี๋ยวบางทีก็อยู่บนขาตั้งบางทีก็อยู่บนกิมบอนบางทีก็ถือถ่ายอะไรเงี้ยมันถ้ามีสายคล้องคอแล้วมันจะเกะกะมาก พี่ชายผมก็พูดทุกวันจนผม ไม่มั่นใจนะครับในเรื่องความปลอดภัยนะครับผมก็เลยไปหาอุปกรณ์ safety กล้องก็คือเป็นสาย สาย ที่ติดกับกล้องแล้วว่ามารัดที่ข้อมือแบบนี้นะครับผมเลือกซื้อของ Peak Design นะครับ Peak Design นะ สายก็ใช้ผมผม ผมเลือกสีดำนะครับเขาจะมีรู้สึกจะมีอยู่สามสีหรือไงเนี่ยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะแกะกล่องดูจริงๆผมแกะผมใช้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในเฉยว่ามีอะไรนะครับมันก็จะมีตัวสายแบบนี้นะตัวสาย แล้วก็ก็ใส่คล้องมือแบบนี้ นะครับ เวลาใช้ก็คล้องมือแบบนี้ นะส่วนที่ติดกับกล้องเนี่ย ก็จะมีสาย ที่เอาไปติดกับกล้องนะครับ ข้างใน ก็จะมี ซองผ้าหนึ่งซองแล้วก็จะมีหูสำหรับ ยึดกับกล้อง นะแบบนี้ อ่าก็คือตัวนี้ ผมจะให้ดู นะครับก็จะมีแบบนี้ นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยในในคือ Peak Design เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ ไม่ไม่ได้ผลิต จำหน่ายโดยตรงอ่ะนะครับเขาจะใช้วิธี ระดมทุนนะครับแล้วก็ออกแบบแล้วก็ผลิตตาม ตาม pre-order แล้วก็ที่เหลือถ้ามันติดตลาดเขาก็ผลิตจำหน่ายประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับที่หูยึดเนี่ยเราออกมามาใส่กับกล้องจริงๆไอ้ตัวเนี้ยหูเนี่ยเขาให้มาสองอันนะครับผมติดกับกล้อง SONY แซด วี สิบ ซึ่งกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ นะครับหนึ่ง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 อันละนะครับแล้วอันอีกอันเนี่ยผมจะมาติดกับ เอ หกพันสาม นะครับเราแกะออกมาแบบนี้ นะครับก็เอามาใส่ที่หู เอ หกพันสาม นะครับใส่ใส่ข้างที่เรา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 ทำงานอ่ะก็คือถนัดขวาผมก็ใส่ใส่มือขวา ใส่ด้านขวาของ ของกล้องนะครับ คือเวลาเราใส่ให้โลโก้ Peak Design เนี่ยเอาไว้ อยู่ด้านบนนะครับ อ่าแล้วก็เวลาใช้ก็เอาสายคล้องมือคล้องมือ แล้ว ด้านเนี้ยนะครับก็เอา ตัวนี้ไปวาง วางวางวางแบบนี้ นะครับ วางแบบนี้ นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเงี้ย พอเขาดังคลิกก็ล็อกละนะครับเพราะฉะนั้น ก็ จะ safety ป้องกันกล้องหล่นนะครับ ตัวหูตัวนี้เห็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยเขารับประกัน รับสามารถทนแรงดึงได้ถึงสองร้อยปอนด์นะครับหรือเก้าสิบกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้น ห้อยของหนักๆได้เลยสบายนะครับกล้องเราเนี่ยอย่างมากก็ สองถึงสาม กิโลเท่านั้นใส่เลนส์ตัวใหญ่นะ นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Peak Design อันนี้ ซื้อเพราะทน ฟังพี่ชายผม บ่นไม่ไหวนะครับแล้วราคาค่อนข้างแพงนะครับ คือถ้าดูดูเขาเผินๆเนี่ย กับเทียบกับราคาเนี่ยจะค่อนข้างแพงแต่ดูพอดูวัสดุ การทำงานแล้วเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะทีนี้กรณีเราถอด เราถอดกล้องออกเนี่ย ถ้าเราไม่เอาสายข้อมือออกเราก็สามารถที่จะ เหวี่ยงเข้าแบบนี้นะครับตัวสายเนี่ยตรงนี้จะมีแม่เหล็กนะครับก็จะดูด ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มันก็จะเป็น <laughs> เป็นเหมือน เหมือนเครื่องประดับชิ้นหนึ่งเวลาเราจะใช้เราก็ดึงออกมาแล้วก็ไปคล้องกับกล้อง นะครับคล้องกับกล้อง คือมันมันมัน quick release อะนะครับเนี่ยง่ายนะครับใส่ง่ายถอดง่าย มันก็เป็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับของ Peak Design ครับเรามี อีกหนึ่ง setup ที่ผมชอบใช้ในการ ถ่าย vlog ก็คือใช้กล้อง action นะครับใช้กล้อง action ผมใช้ ดี เจ ไอ Action สาม นะครับแล้วก็ วางบน วางบนไม้เซลฟี่ของ Ulanzi แบบนี้นะครับแล้วก็ติดไมค์ นะฮะในการติดไมค์เนี่ย ผมใช้ไมค์ wireless ของถ้าใช้ถ้าถ้าใช้กับ ดี เจ ไอ Action สาม เนี่ย ผมจะใช้ไมค์ wireless ของ Boya Link นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้มันมามันมาอย่างเงี้ยนะครับ ไมค์ของ Boya Link นะครับก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับข้างในก็จะมีแบบนี้ นะครับก็จะมีตัวภาครับที่ติดกับกล้องแล้วก็มีตัวไมค์ภาคส่งสองอันนะครับแล้วมี dead cat ให้สองตัวแล้วก็มีขั้วต่อสำหรับกล้องสำหรับ โน้ตบุ๊กอะไรเนี่ยนะครับก็มีมาให้พูดง่ายว่า perfect สมบูรณ์แบบนะครับในราคาที่ไม่แพงชุดนี้ สามพัน กว่าบาทนะครับทีนี้ในการใช้กับ กล้องในในการติดไมค์ ไมค์ไร้สายเนี่ย ไมค์ wireless เนี่ยนะครับมันเราจำเป็นที่จะต้องต่อเข้ากับ พอร์ต ยู เอส บี ซี ข้างๆของ ดี เจ ไอ Action สาม ทีนี้ในการติดนะครับเราก็จะถอดฝาแล้วก็พลิกแล้วก็ต้องดึงมันออกอะนะครับต้องดึงฝาตัวนี้ออกเพราะไม่งั้นมันจะเสียบไม่ได้ นะครับเนี่ยฝาตัวเนี้ยผมเคยทำหายมาแล้ว นะครับ แล้วนี่ผมสั่งมาใหม่ สั่งมาทั้งน้ำตาเลยนะครับ ราคาแพงมาก นะครับ ฝานี่อันเดียวเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวมส่งก็ตกพันกับห้าพันกับห้าสิบบาท แพงไหมก็แพงอะนะครับ แพงนะ แต่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ เพราะว่าเวลาเรา เวลาเราไปถ่ายช็อต ดำน้ำเนี่ย หรือถ่ายช็อตใต้น้ำเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ต้องหาเคส ดำน้ำมาใส่อีกนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นของ ดี เจ ไอ ก็อีก ไอ้เคสดำน้ำอีก สองพัน กว่าบาท นะครับ ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเราใส่มีฝาตัวนี้ปิดเข้าไป เราก็ดำน้ำได้ ถ่ายใต้น้ำได้ลึกในในระดับหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ว่าประมาณ สิบสี่ เมตรหรือไงนะซึ่งจริงๆ โดยข้อเท็จจริงแล้วเราผมดำไม่เคยถึงอ่ะนะครับ อย่างมากก็สามเมตรห้าเมตร นะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเวลาเราติดติดไมค์ตัวนี้มันต้องดึงตัวนี้ออกนะครับ มันมันสามารถดึงดึงออกได้ นะครับ ก็ดึงออกมาแบบนี้ นะดึงออกมา มันก็จะไปเปิดช่อง ยู เอส บี สี่ แล้วเราก็เอาไมค์ ของ Boya เนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับ setup ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาตัวไมค์เนี่ยมาติดที่ คอเสื้อนะครับ แล้วก็เดิน vlog ไปนะครับ ผมจะนิยมใช้ตัวนี้นะครับ ในการถ่าย vlog นะเพราะมันง่ายเบาด้วยนะครับ แต่นานๆผมก็จะใช้ Sony สักทีหนึ่ง ทีนี้ Sony ผมมีปัญหาก็คือ ผมจะต้องใช้เลนส์วายซึ่งผมมีอยู่ สิบเจ็ด มิลตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้น้ำหนักมันค่อนข้างหนักนะครับ ผมก็จะถ่ายช็อตละสองนาที ไม่เกินนี้คือสอง สองนาทีสองนาทีกว่าๆนะครับ แล้วก็ หยุดแล้วก็ถ่ายใหม่เพื่อพักมือ นะครับ แต่ถ้าตัวนี้เดินยาวๆได้ เซตนี้เดินยาวๆได้ เพราะมันเบา นะครับ ไอตัว เอ หกพันสาม เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ ผมตั้งใจจะให้ลูกเอาไปใช้ในการเรียนนะครับ ผมก็ ด้วยความที่เขาเป็นเป็น art นะผมก็จะให้เลนส์มือหมุนเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็มี สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของ เซเว่น Artisan ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สิบเจ็ด มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของ ที ที Artisan ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลนส์ kit ที่ติดมากับกล้องของ Sony นะครับ ให้เขาไปใช้ สาม ตัว นะซึ่งผมว่ามันน่าจะเพียงพอ หรือถ้าเขา อยากได้เลนส์ tele อีกสักตัวหนึ่ง นะครับ ผมก็จะหาให้ระยะสัก ห้าสิบมิล หรือ แปดสิบ มิลประมาณนี้ นะครับ ให้เขา เอาไปใช้ในการเรียนการสอน แล้วผมก็จะเลือกใช้ Sony แซด วี สิบ Sony แซด วี สิบ ผมก็จะมีเลนส์เป็น auto focus ซะส่วนใหญ่ก็ก็จะมี ห้าสิบ มิลตัวนี้ นะครับของ Sony นะครับ แล้วก็ สามสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบ มิลตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้ว ตัวนี้ก็เป็น สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ของ Sony อันนี้เป็นเลนส์เลนส์ของ Sony นะครับ <laughs> ถ้ามีตังค์ผมอาจจะหาเลนส์วายสักตัวหนึ่งของ Sony นะครับ ผมเล็งไว้ที่ สิบหก มิล เอฟ หนึ่ง เอฟ สองจุดแปด Auto Focus นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะมี ภาพสวยๆให้ดู คือสวยไม่สวยไม่รู้นะ แต่ผม ผมถ่าย เท่าที่ผมมีฝีมืออยู่นะครับ ให้ชม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ